สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบายซ่า cast เกมวันนี้เราก็อยู่กับเซนเซย่า Awakening กับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้มานั่นก็คือแก๊งเซอร์พรีสสามชานั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยเซอร์พรีสซากะ เซอร์พีซคามิลแล้วก็เซอร์พีซชูล่านะครับ ก็มารวมตัวกันเป็นแก๊งฮาเฮกันไปนะอ่ะเราไปดู skill ของ สุดหล่อทั้ง 3 คนนี้ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะ skill ก็จะ โครงสร้างก็จะคล้ายๆเหมือนกับทีม อาธีน่าเอ็กคาเมชั่นปกตินั่นแหละนะครับ พอเปิด turn มามันก็จะมีให้เลือกว่าเราจะใช้ใครเนาะก็ skill ที่ 1 ก็เป็น skill โจมตีธรรมดาของทั้ง 3 คนนั่นแหละนะครับ ก็สำหรับ ซากะก็คือหมัดความเร็วแสงนะครับ ที่จะติด stack อ่านยากเหลือเกินทำไมพี่ไม่ใช้สีเขียวสีเหลืองหรืออะไรก็ได้ที่มันเด่นบนพื้นสีดำอ่ะ ใช้สีแดงบนพื้นสีดำอ่ะเข้าใจไหม แล้วหน้าจอมันไม่ได้สว่างอ่ะเข้าใจไหม ขอบ่นหน่อยนะครับ ก็โจมตีธรรมดานะครับ ของเซอร์พีซซากะนะครับหมัดความเร็วแสง120%นะครับของ C Attack หรือ M Attack นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะ ทำ C Damage ใส่ศัตรู120%ของ C Attack นะครับ C Damage ก็คือค่า สุทธิที่คำนวณการต้าน damage ของศัตรูแล้วนะครับ ต้าน M Damage ของศัตรูแล้วก็จะเป็น C Damage นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับ 120%ของ C Attack ซึ่งก็เยอะอยู่ นะครับ ก็แล้วก็จะทำให้ติด stack อะไรรอยแยกพื้นที่อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่านยากเป่งเลย รอยแยกของมิติ พื้นที่ โอ้พระเจ้า นะครับหนึ่ง stack ไอ้รอยแยกมิติพื้นที่ทำอะไรได้ก็มันจะไปอยู่ใน skill ที่ 4 นะครับ ส่วนของชูล่าก็เช่นกันนะครับ หมัดความเร็วแสง Excalibur นะครับ ไอตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็คือจะทำ damage เดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆอ่านนะ อ่านไม่มองไม่ค่อยเห็นจริงๆทำ damage เท่ากับ 25%ของ ค่า HP สูงสุดของเป้าหมายอ๋อ ทำ damage อิงค่า HP สูงสุดของเป้าหมายอะเออประหลาด นะครับ ไม่เกิน 500%ของM Attack C Attack ของ AE หรือถ้า Athena Exclamation ของเรานั่นเองก็คือทำ damage อ้างอิงกับค่า HP ของศัตรูแต่ไม่เกิน 500%ของค่า Athena Exclamation เออ ประหลาดดี อ้าวส่วนของคามิวมีอะไร หมัดความเร็วแสง พลังเยือกแข็งเซอร์พรีสนะครับ ปล่อยไอซ์คริสตัลเด้งไปเด้งมาระหว่างศัตรู 3 ครั้งนะครับ แต่ละครั้งทำ C damage เท่ากับ 70%ของ C attack นะ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ค่า C damage ก็คือค่าที่หักลบC C Def ของศัตรูแล้ว M Def ของศัตรูแล้วนะครับ และทำให้ ติดตราน้ำแข็งนะครับ1 stack นะครับ นี่คือโจมตีธรรมดาของทั้ง3คน อ่านก็เหนื่อยแล้ว <laughs> skill แรกนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับ skill ที่2ก็จะเป็น skill เฉพาะตัวของแต่ละคนนั่นเอง นะครับ นั่นก็คือ ของซากะก็จะเป็น Surprise Galaxian Explosion นะครับ ก็จะทำ M Damage นะครับ เท่ากับ 300% ของ M Attack พร้อมทำให้เกิดรอยแยกมิติ พื้นที่1 stack เราแยกมิติพื้นที่มาอีกแล้ว ใช้ Another Dimension ซึ่งมีผล2 turn โอ้ มีผล2 turn ด้วย น่าจะเหมือนกับของซากะธรรมดาแล้วมั้ง แล้วก็จะได้อัตราดูดเลือดเพิ่มขึ้น 20% ด้วยอู้นะครับ ส่วนของชูล่าก็จะเป็น Surprise Excalibur ฟันยับ ปล่อยคลื่นดาบกระแทกนะครับทำ C Damage นะครับ เท่ากับ 300% โอ้ ของ C Attack แรงอยู่นะครับ แล้วก็แก่เซนฝ่ายศัตรู และทำให้ติดสถานะ ตราดาบนะครับ1 stack จากนั้นคลื่นดาบกระแทก จะระเบิดทำ damage เท่ากับ 25% ของค่า HP ของศัตรูอีกแหละ HP สูงสุด นะครับ ไม่เกิน 500% ของ C Attack นะครับ ใส่ศัตรูทุกคน โอ้ แสดงว่า เซอร์พิชูล่าฟันทีนึงนี่ นอกจากเป้าหมายโดนแล้วยังจะโดนอีก ทุกคนด้วยนะ ถือว่าแจ่มแหลมแมวเลยทีเดียว skill ถัดมานะครับ ก็คือ Aurora Execution Surprise ของคามิวนั่นเองนะครับทำ C Damage เท่ากับ 200% น้อยจังของ C Attack นะครับ ใส่เซนส์ฝ่าย ศัตรู และ มีโอกาส 60% ที่จะแช่แข็งนะ เอฟเฟกต์แช่แข็งประมาณนั้นนะครับ นะครับ นี่ก็คือท่าเฉพาะตัวของแต่ละคนนะครับ ส่วน ท่าที่ 3 แน่นอนอยู่แล้ว Athena Exclamation Surprise นั่นเองนะครับ จะทำการลบ debuff ทั้งหมดที่ตัวเองโดนเนี่ยนะครับ1ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะโดนอะไรมามึนงงนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ และได้รับ โล่เท่ากับ 30% ของค่า HP สูงสุด จากนั้นจะทำการระเบิดพลังนะครับ จะทำการชาร์จพลัง1 turn นะครับ และถึงตาต่อไปของตัวเองเมื่อถึงตาตัวเองในครั้งต่อไป จะปล่อยท่าเพื่อลบเอฟเฟกต์ที่ลบได้ทั้งหมดของศัตรูโอ้ลบ debuff ทั้งหมดได้ด้วยนะเอ้ยหรือลบเอฟเฟกต์วะ เอฟเฟกต์ที่ลบได้หมายถึงอะไรอ่ะจะปล่อยท่าเพื่อลบเอฟเฟกต์ ที่ลบได้ทั้งหมดของศัตรูก็คือครั้งแรกที่ตั้งท่าลบ debuff ได้ แล้วก็ พอปล่อยท่าปุ๊บลบเอฟเฟกต์ของศัตรูได้ และได้สะท้อน damage 25% 1 turn ด้วยโอ้ ไอ้ท่านี้มีความรุนแรงเท่ากับ 700% นะของ C Attack นะครับเลเวล5นะครับได้โล่เท่ากับ 30% ของค่า HP สูงสุด นะครับแล้วก็ลบ buff ทั้งหมดอ๋อลบ buff ของศัตรูด้วยแล้วก็ลบ debuff ของตัวเองด้วย อุ้ยได้สะท้อน damage ด้วยอุ้ย แบบ 50% ของ P โอ้โห พลังงานที่ใช้จะลดลง2เม็ดด้วยอ้าว สุดโหดนะครับส่วน skill ที่4 skill สุดท้ายนะครับกลุ่ม3เซอร์พีซนะครับ skill นี้น่าจะเป็นการอธิบาย stat ต่างๆนะครับของทั้ง3คนนะครับเมื่อเริ่ม turn นะครับให้ เลือกกลุ่มเซนอ่ะก็เลือกอยู่แล้วนี่ Athena Exclamation นะครับของ เซอร์พีซใน การควบคุม เมื่อกลุ่มของ Athena Exclamation โอ้ยอ่านแล้วเข้าใจยากนะ เซอร์พีซ เนี่ยทุกๆ3ครั้งนะครับจะใช้ Athena Exclamation นะครับนี่ก็เป็น skill นี้นะเป็น passive ของ skill นี้นะกลุ่ม3เกอร์เนี่ย นะครับพอเคลื่อนที่ทุก3 turn ก็จะ ใช้ Athena Exclamation 1ครั้งทันทีนะครับ แล้วก็ปลดล็อกเอฟเฟกต์เพิ่มเติม นะครับ ก็มาดูที่เลเวล5นะครับ เลเวล5เมื่อลงมือทุก3ครั้งก็จะใช้ท่า Athena Exclamation 1ครั้งนะครับรอยแยกมิติของ ซากะนะครับก็จะทำ damage เท่ากับ 50% นะครับนี่ stack ที่เราเก็บไว้นะของค่า HP นะครับที่เป้าหมายเสียไปโอ้สูงสุด 800% ของ C Attack โหดมากเลยทีเดียวและมีโอกาส 60% บวกเอฟเฟกต์แม่นยำที่จะ ดึงศัตรู <laughs> ก็ไปในหลุมดำด้วย <laughs> แล้วก็ตาดาบของ ชูล่านะครับแต่ละชั้นจะทำ C damage เพิ่มขึ้น 60% นะครับของ C damage นะครับ ก็ไม่มีของคามิลเนาะนะครับก็มีเฉพาะความเสียหาย ของชูล่ากับของซากะครับ2คนนะ โอเคเราไปลองตบตีกับชาวบ้านกันเลยดีกว่าทีมวันนี้ที่เราเตรียมมาก็คือเทพีอาเทนานะครับเอามาเพิ่มลูกไฟนะครับ เซอร์พิสซากะครับเอามา เพิ่มโอกาสในการโจมตีนะครับเพิ่ม damage เป็นโจมตีหมู่นะครับแล้วก็คานอนนะครับมาเพิ่มลูกไฟเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลุงงูนะครับเอามากันตายแล้วก็เพิ่มลูกไฟ นะครับแล้วก็ ฮาชุนนะครับเอามาเบิ้ล turn ให้ทีมสามชาติของเรา นะครับอ่ะไปเราไปแข่งกับชาวบ้านเขากัน
魂の器。
อื้อหือ โอ้ย
愛と平和の大地。
โอ้ย โอ้ย ซ่อนขอซ่อน ลูกพี่ไปก่อน
ここは私が
ไป
この程度。
ไฟมา
ゴールドセイントの真の力を。
ข่าอี เราไม่ชอบนาย
無駄なこと。
เปิด
維新降臨。
มาตะหนึ่งเด้ง
うせよ。
เสียดายไม่ได้วางบัฟของอาเทนา ไม่งั้น เด้งกระจายเลยเจอ
少子ら。悲壮百が戦乱。
ใช้แต่หัววันนะพ่อคุณ
インナーゴッド。もう時間がない。
เอาละ มาละทั้งสามชา เอาอาเทนาเอ็กคาเมชั่นไปก่อนเลย หนึ่งตู้ม ค้าง เจ้า ไป อันนี้ไม่ต้องใช้ลูกไฟแล้ว ปูบ ปูบ ได้3ครั้งใช่ไหม ไปฟันไปอีก ชั่ว ขวดเดียวเป็นเซี่ยวแอมอนนะพอครบ3ครั้งระเบิดอีก1ตู้ม
黙れ。悪いが消えてもらうぞ。
จะหลอนใครดี เราไม่ชอบนาย
バカな。ここは私が始末。戦いに興味はないというのに。
ฮิวไป ขำๆฮิวขำๆ ครั้งนี้ใช้ไม่ได้เลย
我が必殺の剣。
อุ๊ย สวยเลยลืมไปว่ามีหมอนี่อยู่
海へ送ってくれるぞ。
愛を知りなさい。
愛と平和の大地。コスモよ。
ไป ทำไมยิงไม่ได้อะ ทำไมยิงไม่ได้
無駄なこと。
ถอด
失せよ。笑止ら。
สะท้อน
維新降臨。くらえ、我が必殺の剣。
สวยเลย แพ้ทั้งนั้น
意志の心。
ใช้พี่เดฟกันใหญ่เลย แหมพี่เดฟตั้งแต่อเวกนี่ฮอตฮิต ค้างเยอะ
何度だって殺す。
อย่างค้างนะเพราะคุณเนอะ
愛を知りなさい。
อุ้ย จิตใจทำด้วยอะไร
これが愛です。
一撃必殺究極
โอ้โห
させませんよ。
ここは私が始末。
ต้องซ่อนก่อนแล้วไม่งั้นม่องแน่ ซ่อนถูกคนหรือเปล่า
ここは私が始末。ギャラクシアン
เดฟนี่อย่างโหด
問答無用。息の根を止めてくれるぞ。はっ。失せよ。維新降臨。
ยังชีพ
無駄なこと。と。心ゆくまで相手をしてやる。
ว่าแล้ว ฮิว
白蓮華。
ここは任せて。
インナーゴッド。
ขออนุญาต สอยทีมสามช่าก่อนได้ไหม หนึ่งตู้ม สองตู้ม ตู้มที่สามฟรี
ここは任せて。
อ้าว
この地で生きていられたことを褒めてやる。
行くぞ。維新降臨。
維新降臨。観念なされよ。
โอ้โห
愛を知りなさい。
แน่นอนเลย รู้เลยว่า ใส่ใคร
コスモよ。
ไม่ทันแล้ว
愛と平和の大地。コスモよ。
เร็วเหลือเกินนะพ่อคุณนะ ล้างดีบัฟได้ไหม
心ゆくまで相手をしてやる。
คุณเราไม่ชอบนาย นายเป็นผู้เสียสละเราไม่ชอบ
撃てよ。笑止だ。無駄なこと。やっ。
ここは任せて。
เจ๊หลับ จำเป็นต้องใช้
くらえや。問答無用。
ここは任せて。
くらえや。
2ไข่
私に拳を後悔するがいい。
3 โอ้ย <laughs> นึกว่าใคร
何？くらえ。なんだと。バラの恐怖を受けてみよ。
ピラニアンローズ。
มาวางดอกไม้จันทร์เราทำไม เรายังไม่ตาย
笑止だ。維新降臨。
これ以上の戦いは無意味だと分かったでしょう。
ここは私が始末をする。
หลอน หลอนไป ติดไหมล่ะ
消えろ。
โอ้ ติดด้วย เอาบาปิก้า บัคคานา บัคคานาอุ้ย
もう時間がない。
นี่เนี่ย
無駄だ。無駄だ。
อยู่ได้อยู่ไป
撃てよ。維新降臨。
ここは任せて。行け。
その身をもって知れ。ピスケス最大王。
หิวมั่ง หน่อยนี้เอาไปอีกรอบ ไปฟันไป
間違いなく葬ってやるぞ。
ชัวร์ โอ้โหหินแช่แข็ง
魂の器。
สู้กับเจอาร์ทิมิสนี่ลำบากสุดเลยโดนลดลูกไฟ
去りなさい。
ลูกไฟมันจะไม่พอ แช่ใครกัน มันเบิ้ลเทิร์นใส่ใครวะโอ้ ทีมเซอร์พีทนี่
フリージングコフィン。
นั่นนะ โอ้โห เร็วซะด้วย
星雲祈願させませんよ。
ขออนุญาตซ่อน ไม่รู้จะทันไหมแต่ซ่อนไว้ก่อน
させませんよ。愛と平和の大地。
แช่แข็งเราใช่ไหมอุ๊ยโอ้โหลืมไปมีนี่
何？
หนานี้
落ちろ。息の根を止めてくれるぞ。何？無駄なこと。
โอ้ลูกไฟเต็มได้เหมือนกันโอเค
戦いに興味はないというのに。維新降臨。撃てよ。
บาดเจ็บจากอะไร
これが愛です。
จิตใจ จิตใจทำด้วยอะไร
死ね。身をもって知れ。
โอ้โห
ここは任せて。
ขอมั่งสิ ไป
ここは任せて。
ไป <laughs> ศึกสามชาติ
これ以上の戦いは無意味だと分かったでしょう。
อ้าว
意志の心。行け。
ムーンライトイリュージョン。コスモよ。
ตอนก่อน ค้างอีกแวว
愛を知りなさい。
เดี๋ยว
愛と平和の大地。
ท่านโอเนลอสจะมาลากเข้าโลกฝันซ่อนไปก่อน
コスモよ。
問答無用。
お前たちは先へ行け。
トランスイリュージョン。
ลากอีกแล้วแน่นอนหนึ่ง
無駄なこと。無駄なこと。笑止だ。維新降臨。
我がコスモ。
戦いに興味はない。
ซ่อนเอลซิดเลย โอ้โหได้ตีก่อน เอาละสิ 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 เอาไปเลย อาธีน่าเอ็กคาเมชั่น อุ้ย รอบสอง รอบสอง เอาไปอีก
ここは任せて。
ดับเบิลด้วยรอบสาม รอบสามฟรี บุย อ้าวไม่เบิ้ล เอาเบิ้ลสิ เออ <laughs> แหกยกทีม เดี๋ยว พี่ปูนายทำอะไร
間違いなく葬ってやるぞ。
เอา โอ๊ย
これ以上の戦いは無意味だと分かったでしょう。
はあ？
ここは私が始末。
เรียบร้อย อ่ะและนี่ก็คือทีม
私がサンクチュアリなんかに行かせないよ。
อาธีน่าเอ็กคาเมชั่น เซอร์พีส นะครับ บอกได้เลยว่าของต้องมีแหละ แต่ต้องมีของอัพด้วยนะ ก็ อาจจะต้องขอเศษเพื่อนอีกตามเคยนะครับ ก็ขอบคุณกิว OMG ไว้ล่วงหน้าเลย อาจจะต้องขอเยอะแหละ เพราะว่าดาวมีน้อย <laughs> ประมาณนั้นโอเคนะ สำหรับ การรีวิววันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไปละ